นวลชอบกินทุเรียนมากเป็นชีวิตจิตใจ ด้อมทุเรียนของแท้ วันนั้นฉันเดินเข้ามาในสวนก็ไม่คิดอะไรค่ะ แต่อยู่ๆต้นทุเรียนก็เรียกชื่อฉันว่า นวลมากินสิลูก แล้วฉันจะรออะไรคะ ปีนเลยสิคะคาต้นก็ยังกินมาแล้วเลย กัดทั้งเปลือกก็ได้หมดถ้าสดชื่น ในหัวนวลไม่มีอะไรเลยค่ะคุณ ไม่มีแฟน ไม่มีงาน ไม่มีเป้าหมาย มีแต่ทุเรียนค่ะ แล้ววันหนึ่ง นวลนึกคึกค่ะ ปีนไปเก็บทุเรียนทั้งสวน ใช่ค่ะ ทั้งสวน เพื่อทำลายสถิติโลก แต่สุดท้าย นวลไม่ได้ส่งประกวดหรอกค่ะ นวลแค่เอาเข้าตู้เย็นไว้กินเองเฉยๆ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ ฟาดเรียบทุกชั้นวาง ไม่นะคะ ยังไม่พอ นวลลองเอาไปเผาเตาถ่านค่ะ คุณพระไอขึ้น กลิ่นลอย เนื้อเยิ้ม หั่นออกมาสิคะ อื้อหือน่ากินมากกะเกิง จึงมากแม่ ดูนี่สิ ซาล่า ทุเรียนกองมาหึมา มหาศาลเหลือล้น เนื้อนี่นิ่มยิ่งกว่าหมอนข้าง กัดแล้วแทบลืมหายใจ สาบานเลยว่าเป็นหมอน ฉันจะหนุนตลอดชีวิต หอมขึ้นจมูก เยิ้มลงคอ กลิ่นติดฟันยังอร่อย แปรงฟันก็ยังนัวว้าว นุ่มละมุน ละลายบนลิ้น เหมือนโดนบอกรักจากเนื้อทอง อร่อย โอ้ย หวาน นุ่ม เยิ้มไปถึงใจ เหมือนคนบอกรักผ่านรสชาติ นุ่มละมุน โอ้เธอ ขมปิดปีเลย แบบอร่อยจนงงว่าขมตรงไหน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ใครชอบทุเรียนแบบนวลบอกกันหน่อยค่ะ